สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องมี เอฟ ซี เขาส่งของมาให้นะครับ ให้กับน้องแก้มเราตัวพี่ดีใจไหมครับ ดีใจไหมลูก ดีใจหรือเปล่า ดีใจแทนพี่สาวไหม ฮะ ดีใจก่อน ดีใจครับ ดีใจไหมครับ โอ้ย มาเปิดเปิดอ่ะมาเปิดดูหน่อย อ่ะแก้มหาหน้ากล้องนี่ลูก มาอยู่ตรงกลางนี่แก้มอยู่ตรงกลางนี่ อ่ะเรามาเปิดกล่องกันดูว่าข้างในมีอะไรอีกบ้าง ใช่ไหม ขอบคุณพี่ พี่ประพี่ ประภาดานะครับผม ใช่หรือเปล่าเนี่ย อ่านะครับ พี่ประภาดานะครับผมขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ค่อยลงชื่อเนาะ ไม่มีอะไร มาพี่พี่พี่มาพี่พี่ โอ้โหไม่มีที่ เอาขออนุญาตแกะแกะอย่างนี้เลยนะครับ พี่ให้มาพี่พี่ เออนี่ไง ว้าวสวยแค่หน้ากล้องนี่เป็นชุดคริสต์มาสนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ดามากนะครับ
พ่อพ่อพ่อแก่ดู
เฮ้ย เฮ้ยซานตาคลอสด้วย
ไหน
นี่ไง
ทำตะคนไหน
นี่ซานตาคลอสผู้หญิง ลองใส่ดิมาแก้มมาพี่มาแก้มมา พี่ดิพี่พี่เฮ้ อ่าดีใจดีใจดีใจเต้นหน่อยเต้นหน่อยเอ้าเอาดีใจแทนพี่สาวหน่อยเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อย อ่าลองลองก็ลองเทียบดูดิดูตรงหน่อยเอาเก็บไว้ก่อนอันนี้คือหมวกลูกอันนี้คือหมวก พี่ไหมมาแม่พิง อ๋อ นี่ไง ชุดใหม่สวยมากเลยแก้มดูดิ นี่ไง ว้าวสวยอันนี้เทียบดูเต้นนะเต้นนะยอมเต้นนะ เต้นเต้นนะแก้มเราเต้นนะเต้นยังไง สวยมากนะครับผมสวยมากจะสวมเลยไหม โอ้ชุดใหม่ด้วย เอาไว้นี่ก่อน ลองสวมไหม เดี๋ยวมาลองสวมเลยคริสต์มาส เอฟซีตกใจนะนี่ เอานี้นี่แก้มมาเลยหันหน้านี่ แก้มมามานี่หมุนไป
ที่คอ
ใช่ เออมา ลูกพิง โอ้โห นี่ ใส่ที่คอเฮ้ยพิงมาพี่มา นี่ใส่ที่คอ นี่ใช่เปล่า ใช่ไหม
อืม
ว้าวสวยก่อนหน่อยก่อนหน่อยพี่ก่อนแก้มหน่อยก่อนพี่แก้มหน่อยก่อน
ไอ้จุดเสื้อทำไมเสื้อเปื้อน
อุ้ย เออเสื้อจะเปื้อนนะเออ อันนี้คือหมวกนะครับใส่ชุดเลย
หมวก
หมวกใช่ไหมใช่หรือเปล่า อ๋อมีนี่ชุดหนึ่ง โอ้ชุดแขนยาวนี่แขนสั้นหน้ากล้องเลยลูก ขอบคุณหน่อยขอบคุณพี่พี่พี่ตาดาหน่อย พี่พาพาดานะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอันนี้ชุดแขนยาวนะครับ
เร็วๆอันนี้คือหมวก
อันนี้คือหมวกใส่เข้าไปเลย ใส่เลย ใส่ได้ไหม ว้าวแล้วอะไรอีก โอ้มีเสื้ออีกด้วยนี่ เสื้อสี
ลาบูบู
เสื้อลาบูบูชอบมากเลยเหรอชอบไหมขอบคุณนะครับขอบคุณหน่อยเสียงคุณพิงขอบคุณหน่อยคุณพิงยังไม่ได้อะไรเลยนะขอบคุณหน่อยยกยกขอบคุณหน่อย เอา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 
พ่อพ่อลองแกะดู
ขอบคุณหน่อยครับขอบคุณหน่อยเสียงครับหน่อยเสียงเต้นเต้นคุณพิง คุณพิงอยากได้เหรออยากได้กับเขาด้วยเหรอ เออแก้มอยู่ตรงนี้อ่ะ อ่ะเต้นอยู่นี่
พ่อแกลองแกะดู
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะลูกอันนี้รู้ละรู้ละมีนี่อ่ะอ่ะเต้นกับพิงอ่ะเต้นเต้นกับพิงอ่ะพิงเต้นเต้นเต้น อ่ะ อ่ะเต้นอ่ะยกขาเต้นอ่ะตุ้งเอาเอาเต้นอ่ะตุ้ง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 เอาเต้นเอาเต้นเอาเต้นอ่ะเอาเต้นหน่อยยกยกยกเอาเอาเอาเต้นหน่อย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 ยกเต้นอ่ะ เอาเต้นหน่อยยกเอาเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นหน่อยเออน่ะเต้นดิเต้นดิถอย ถอยดิถอยถอยดิโอ้เอาบนพวง บนโอ้งโอ้งถอยถอยบ๊ายบายเด้อบ๊ายบาย อ่ะกอดแก้มหน่อยกอดพี่แก้มมากอด กอดกันหน่อย กอดกันหน่อยครับ ซานตาคลอสเราไม่เห็นเลยมานี่มานี่ มาทางนี้มาทางนี้อ่า กอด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 ซานตาคลอสหน่อยอันนี้เดี๋ยวค่อยเปิดลูกเปิดอันนี้พอละอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย นี่ขอบคุณนะครับขอบคุณชุดคริสต์มาสสวยๆบนบนสูง bye bye แก้มอยู่นู้น bye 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 พี่กันขอบคุณดีๆ ขอบคุณก่อนสูง ขอบคุณหน่อยเสียง ขอบคุณหน่อยจ้าขอบคุณนะ แก้มขอบคุณหรือยังลูกขอบคุณหน่อย ขอบคุณนะครับชุดสวยๆนะครับ